สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันเสาร์นะคะ แล้วก็อยากทานอาหารไทยที่แซ่บๆ ก็เลยจะไปทานส้มตำกันนะคะ เดี๋ยวจะไปทานส้มตำก็ดาก้าเขาชอบทานไก่ทอดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าร้านที่นี่บรรยากาศเป็นยังไงค่ะ ขอเล่นนิดนึงก่อนไปใช่ไหมคะ
Yes.
คือร้านอาหารไทยในฮังการีเนี่ยครับมันมีหลายร้านครับผม มีประมาณ 7-8 ร้าน แล้วก็ทุกอาทิตย์เนี่ยเราจะไปกินร้านอาหารไทยต่างๆเนี่ยอาทิตย์ละประมาณครั้งสองครั้งฮะโดยเฉพาะเย็น วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยขี้เกียจทำกับข้าวก็เลยจะไปทานร้านไทยนะครับร้านไทยที่บูดาเปสต์เนี่ยส่วนใหญ่ จะมีเชฟเป็น คนไทยด้วยครับผมก็ทำอาหารที่ค่อนข้าง เหมือนอาหารที่บ้านเราครับนะฮะแล้วก็วันนี้เราจะไปร้านที่ชื่อร้านต้มยำนะครับ เจ้าของชื่อพี่สุและมีเชฟคนไทยในครัว2-3คนพี่สุเนี่ยเป็นคนที่มีทั้งร้านอาหารสปา แล้วก็ อะไรอะโรงแรมชื่อไทยโฮเทลนะครับอยู่กลางเมืองเลยฮะ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังเนี่ยจะพาไปดูร้านอื่นด้วยนะครับไม่ได้ไปทานร้านเดียวครับผม
อันนี้เป็นสะพานเชนบริดจ์นะคะ ซึ่ง สร้างมาแล้ว100 กว่าปี ปีนี้ก็เลยจะปิดซ่อมก็จะปิดซ่อมประมาณ2 ปีนะคะ
And it's the oldest bridge.
In Hungary.
Yeah.
ตอนนี้มาจอดรถนะคะ แล้วก็ต้องเดินไปที่ร้านเพราะแถวร้านไม่มีที่จอดรถค่ะ ก็ต้องเดินไปประมาณสัก5 นาทีนะคะ นี่เป็นร้านไอติมที่ดังของที่นี่นะคะ เปิดมาตั้งแต่ปี 1858 แล้วก็มีร้านอยู่ข้างในปกติคนจะนั่ง แล้วก็แบบมีความสุขกับแสงแดด แต่ว่าวันนี้ไม่มีแดดไม่มีคนเลยค่ะ ถนนนี้เริ่มคึกคืนนะคะ คนเริ่มออกมานั่งทานข้าวกันแล้ว ตอนที่อากาศอุ่นๆนะคะ คนก็จะชอบมานั่งอยู่ที่ตรง มุมนี้นะคะ แล้วก็เอาเท้าแช่ลงไปในน้ำก็เป็นความสุขของคนที่นี่แล้วค่ะ คนที่นี่จะไม่ค่อยไปห้าง แต่ว่าจะมาตามสวนสาธารณะอย่างนี้ แล้วก็มีความสุขนั่งอยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ อันนี้เป็นรถไฟฟ้านะคะ สามารถเช่าได้ 63 ยูโร ขับได้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ถ้าทั้งวัน100 ยูโร
ทั้งวันเท่าไหร่นะครับ
ทั้งวัน100 ยูโรค่ะ ถ้าใครสนใจมาเช่าได้นะคะ
It's Thailand.
อันนี้มาถึงหน้าโรงแรมไทยโฮเทลแล้วนะคะ โรงแรมอยู่ในตึกอันนี้นะคะ
นี่คือไทยโฮเทลนะครับผม แล้วก็ข้างๆไทยโฮเทลนี่ก็เป็น ร้านอาหารไทย ชื่อร้านต้มยำครับผม และนี่ก็คือพี่สุ ซึ่งเป็นเจ้าของนะครับผม ต้มยำไทย โอเคปะ
ข้างล่างก็ค่อนข้างเต็ม แล้วก็นี่ขึ้นมาที่ชั้น2นะคะ แล้วก็ร้านนี้เขาจะโฆษณาหน้าร้านบอกว่า อาหารที่ทำเนี่ยจะรสชาติคล้ายๆเมืองไทยเลยค่ะ
Hi, buddy. How are you, man?
Hi there. Everything is okay. How about you?
Yeah, it's good. You look busy.
Yeah.
I see a lot of people here.
It's a busy night and we have less person than normal.
All right. Massaman papaya salad น่ากินอะไรอ่ะ เอาไก่ทอดป่ะวันนี้ ไข่เจียว มีไข่เจียวไหม
Yeah?
ไข่เจียว and that's it ไอ้ตกลงวันนี้เราสั่งอะไรอ่ะ ไข่เจียว มัสมั่น แล้วก็ปีกไก่ทอดให้กาก้าใช่ไหมครับ แล้วอะไรอีกอ่ะ
แล้วก็ส้มตำค่ะ
ส้มตำนะ เออดี
ที่นี่มีโจ๊กด้วย ถ้าใครมาตอนเช้าก็มีโจ๊กทาน แล้วก็มีพวกสุกี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอาหารจานเดียว ปกติแล้วร้านอาหารไทยอ่ะมักจะมีข้าวมาเสิร์ฟพร้อมกับอาหารนะคะ เมื่อกี้ลืมถามว่า แกงมัสมั่นเนี่ยจะมาพร้อมข้าวหรือเปล่า แต่เราก็สั่งข้าวเปล่าไปที่นึงนะคะ ตอนนี้อาหารเริ่มทยอยมาแล้วนะคะ ส้มตำใส่กุ้งด้วยค่ะ แล้วก็แกงมัสมั่นค่ะ เดี๋ยวยังมีไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดมาแล้วนะคะ แล้วก็ไข่เจียวข้าวสวย เดี๋ยวชิมส้มตำก่อนนะคะว่า อร่อยไหม ใช้ได้เลยค่ะ อร่อย
ไม่
ของหวานนะคะ เงาะกระป๋องค่ะ
ดูดีมากเลยอ่ะ
มีสับปะรดด้วย ได้น้ำแข็งมาแล้วนะคะ เป็นน้ำแข็งบดด้วย
อ่ะพี่ก้ามากินเงาะกระป๋องครับผม พี่ก้าครับ
ดาก้าครับดาก้าครับ
กินเงาะหน่อยพี่
Oh, thank you.
ตอนนี้ก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์และ subscribe สวัสดีครับ